สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับผมครับวันนี้เราเข้ามาการพยากรณ์ไพ่ยิปซีกันนะครับผม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 กันนะครับผมมีเกณฑ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับผมก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ครับมาดูการพยากรณ์นะครับที่คนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม 2566 กันนะครับผมไพ่ใบแรกเราจับมาให้แล้ว ป้าเป็น6เหรียญนะครับผมทั้งหมดครับเป็น ต้องมีเหตุการณ์ที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นงานการน่าจะเป็นลักษณะเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่น เพราะว่าเป็นคนแล้วก็คอยช่วยเหลือผู้อื่นนะครับถ้าเกิดงานที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นถือว่าดีครับผมถือว่าเป็นบุญกันครับผมเป็นการสร้างสิ่งที่ดีขึ้นมานะครับผม ครับถ้ามีงานแบบนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกเลย หรือการให้บุญให้ทานนะครับผมก็จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้นะครับผม ครับส่วนมาใบที่2กันบ้างเรื่องของการเงินว้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรื่องของการเงินนั้น ครับให้ระวังเรื่องของการขัดแย้งกันนะครับผมเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์กันนั้นยังไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่เป็นเรื่องของดาบ3อันนะครับผมเข้ามาดูกันนะครับผมดาบ3อัน เป็นเรื่องของผลประโยชน์ยังไม่ลงตัวกันยังแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะครับผมครับจังหวะช่วงเดือนนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีสักหน่อยครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับผม ครับส่วนมาเรื่องของเพื่อนฝูงก็ตามเช่นเดียวกันเลย ให้ออกมาคล้ายๆกันเลยครับให้ระวังเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกันระหว่างเพื่อนฝูงนะครับผมควรจะใช้เหตุผลกันนะครับเพราะอันนี้มันเป็นเรื่องของอารมณ์เรื่องของการเอาแต่ใจกันนะครับผมในเรื่องของเพื่อนฝูงนั้น ถ้าใช้อารมณ์ปัญหาทุกอย่างจะแก้ ถ้าใช้อารมณ์ปัญหาจะแก้กันไม่ได้นะครับผมต้องใช้เหตุผลกันนะครับผม โอเค มาเรื่องของทรัพย์สินบ้างนะครับผม ครับถ้ามีปัญหาอะไรปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ได้ครับผมณชั่วโมงนี้ถือว่าดีหรืออยากจะซื้ออยากจะ มีของอะไรต่างๆนานานะครับผมถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะครับ ครับโอเคมาเรื่องของเกณฑ์ของบุตรบริวารหน่อยบุตรบริวารชั่วโมงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมยังรู้สึกผิดหวัง ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะครับผม อยากจะได้ดีกว่านี้รู้สึกเหนื่อยกับมันเหลือเกินก้มหน้าละ ท้อแท้กับเรื่องของบุตรบริวารอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามา ก็ได้นะครับผมส่วนเรื่องของความรักใหม่ๆถ้าเกณฑ์ที่อยากจะให้มีความรักใหม่ๆคนที่อยู่คนเดียวเข้ามาณตอนนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมยังไม่ใช่ช่วงเวลาของเขานะครับผม ครับสำหรับไพ่ใบต่อมานะครับผมครับมาดูกันเลยครับ King of Swords กันนะครับผมคนที่เกิดวันเสาร์นั้น ตอนนี้เข้ามาในภพอรินะครับผม การเดินทางการแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆ นั้นมีเยอะมากมายนะครับผมแต่ทำไปเถอะครับผมเพราะว่าความสำเร็จจะอยู่ข้างหน้านะครับผมการถ้าเรามีลักษณะเป็นเรื่องของการเดินทางไปทำงาน เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่อสู้รู้สึกต้องเหนื่อยอ่อน มากมายนะครับผมแต่ แนะนำให้วิธีการแก้ปัญหาก็คือสู้กับมัน อย่าไปยอมแพ้ อย่าไปท้อถอยกับมันนะครับผม ครับส่วนเรื่องของคู่ครองนะครับผมคนที่มีคู่อยู่แล้ว ฟ้าสีเหลืองนะครับผมไพ่เป็นใบสีเหลืองนะครับ หมายถึง ดีๆ สิ่งที่ดีๆ ยังคงอยู่ยังคงรอคอยกันอยู่นะครับผม รู้สึกว่าทุกอย่างราบรื่นแจ่มใสไปหมด หรือแม้กระทั่งลูกค้าก็ตาม ก็มีเกณฑ์นะครับที่จะนำพาลาภผลเข้ามาให้ได้นะครับผม มาเรื่องของ มรณะเหมือนกันนะครับผมเป็นเรื่องของ ความชู้สาวมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผม เพราะว่าเป็นไพ่ Lovers นะครับผมไพ่ Lovers ณชั่วโมงนี้ก็ไปตกแบบเดียวกับภพปุตตะเลย ถ้ายังอยากจะมีรักมีอะไรเนี่ยครับผมทำให้ตัวเราเสียนะครับผมณชั่วโมงนี้ก็ให้รอไปก่อนนะครับผม ครับส่วน ความช่วยเหลือความสำเร็จณตอนนี้ออกสองดาบนะครับผมยังคงมืดมนอยู่ ใครที่ต้องการรอคอยความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน ยังนะครับผมยังต้องรอกันไปก่อนครับเป็นไพ่ของการรอคอยกันไปก่อน ใจเย็นๆเดี๋ยวรอเดือนหน้าอาจจะดีขึ้นกว่านี้นะครับผม เรื่องของงานก็เช่นเดียวกันครับผม ครับงานตอนนี้ มีที่เมื่อกี้เราบอกว่ากับเพื่อนกับฝูงมีเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกัน เรื่องของการงานก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคาดหวัง สิ่งใหม่ ๆ อะไรอย่างนี้ แนะนำว่า ยังไม่ถึงเวลาของมันนะครับผมหรือถ้าลักษณะของการที่ใครนะครับผม อยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนะครับ ไพ่ใบนี้ตอบว่า say yes ใช่เลยนะครับผมเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยน สถานที่การทำงานได้ยิ่งดีครับผมจะถือว่าเป็นถูกการถูกโฉลกมากนะครับผมโอเคครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์คนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับ คนที่เกิดวันเสาร์ครับ ครับ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์นะครับผมไพ่ ยิปซีนะครับผมประจำเดือนกุมภาพันธ์กันนะครับผมครับ ผมขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับผมสำหรับประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ลิ่วหยางนะครับผมมณฑลหูหนานประเทศจีนนะครับผม ครับสิ้นเหนียนไขว้เลอนะครับผมขออวยพรอีกทีหนึ่งคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกๆคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe อีกทีนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ